สำหรับตัวอย่างถัดมานะคะ ตัวอย่างที่ 3 นักเรียนชั้นม.5/2 โรงเรียนทุ่งสุขา ต้องการเลือกหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้อง จากตัวแทนที่ได้นำเสนอชื่อทั้งหมด 4 คน คือนายก นายขอ นายคอ และนายงอ อยากทราบว่าจะมีวิธีเป็นไปได้ทั้งหมดกี่วิธี ในการเลือกหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้องในครั้งนี้ นะคะ โอเคค่ะ ดังนั้นการเลือกเรามีอะไรบ้างครูมีตำแหน่งหัวหน้าห้องใช่ไหมคะ หัวหน้าห้อง อีกตัวหนึ่งก็คือ รองหัวหน้าห้อง โอเค อันดับแรกสมมุติว่าเราเลือกหัวหน้าห้องก่อนเลยนะคะ เรามีคน4คนหมายความว่ากขคงทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเป็นหัวหน้าห้องก็ได้ใช่ไหม เราสตาร์ทเลยก ข ค ง เราจะเลือกทั้งหัวหน้าห้องและรองหัวหน้าห้องจาก4คนเนี้ย ถ้าสมมุติว่า แบบแรกเลยคือถ้าเราเลือกนายกเป็นหัวหน้าห้องหมายความว่ารองเรามีสิทธิ์เลือกอีกกี่คนคะมีเลือกใครบ้าง มีสิทธิ์เลือกใครอีกบ้างถ้าเราเลือกกไปแล้วแปลว่าก็เหลือแค่ขอคอแล้วก็ งอใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเลือกขอครูเขียนห่างกันไปนิดนึงเส้นมันเลยแบบนี้นะคะถ้าเราเลือกนายขอเป็นหัวหน้าห้องหมายความว่ารองหัวหน้าห้องเรามีสิทธิ์เป็นอะไรบ้างคะก ค งใช่ไหม โอเค ต่อไปถ้าสมมติว่าครูเลือกนายคอเป็นหัวหน้าห้อง แล้วเหลือใครบ้างที่จะมาเลือกเป็นรองก็คือมีนายก นายขอแล้วก็นายงอ ถ้าคุณเลือกนายงอเป็นหัวหน้าห้อง แล้วจะเลือกใครเป็นรองได้อีกก็มีนายกขอแล้วก็คอ ใช่ไหมคะ ผลลัพธ์เป็นอะไรบ้าง ผลลัพธ์ของเราก็คือ นายกเป็นหัวหน้าขอเป็นรองใช่ไหมคะ ก เป็นหัวหน้า คอเป็นรองปกติแล้วเขาชอบเขียนแบบผลลัพธ์ออกมาเป็นคู่อันดับแบบนี้นะคะเขาจะเรียงว่าตัวข้างหน้าคืออะไรตัวข้างหลังคืออะไรนะคะเป็นคู่อันดับแบบนี้ ตัวเมื่อกี้ก็เขียนได้นะอีตัวเนี้ย จริงๆเขาก็เขียนแบบนี้นะลูกส1ขีดป1ขีดม1ขีดอย่างเงี้ยเขาก็เขียนแบบนี้ ตัวหน้าคืออะไรคือเสื้อ กระโปรงแล้วก็หมวกนะคะโอเคครูขอกลับมาที่ตัวอย่างเราต่อเลยแล้วกัน ผลลัพธ์ต่อไป ก็เป็นกคู่งอ ขอคู่ก ขอคู่คอ ขอคู่งอ คอคู่กอ คอคู่ขอ แล้วก็คอคู่งอ งอคู่กอ งอคู่ขอ งอคู่ขอนะคะผลลัพธ์ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 มีทั้งหมด 12 วิธีนะคะในการเลือกนะคะมีทั้งหมด 12 วิธีอะไรบ้าง ก็เนี่ยค่ะเขียนไล่ให้เขาไปนะคะถ้าเขาอยากรู้ โอเคค่ะสำหรับแบบฝึกหัดนะคะเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำแบบฝึกหัด 2.1 ซึ่งโจทย์ตัวเนี้ย เนี่ยค่ะโจทย์นี่คือแบบฝึกหัด 2.1 ของเรานะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอาโจทย์เนี้ยเข้าไปแนบใน Google Classroom ให้เรานะคะ แล้วก็ให้เราเขียนวิธีทำใส่สมุดแนบภาพแล้วก็ส่งมาที่ห้องของเรานะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ